ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมปูธนนท์อย่างอื่นก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ วันนี้เราก็จะมาพบ กับสมเด็จ แหวกม่าน ปี52นะครับผมเราก็จะมาดู เนื้อหาสาระ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเช่าหานะครับเพราะพระทุกรุ่นของหลวงพ่อล้วนแต่มีราคาและพุทธคุณสูง จึงมีของทำเลียนแบบออกมาค่อนข้างจะมากมายนะครับ สมเด็จแหวกม่านปี52ผมนั่งพิจารณาเนื้อหาแล้วเนี่ย น่าจะออกแก่ไปทางมวลสารและทรายเสกนะครับ ซึ่งพิมพ์ทรงก็จะออกพิมพ์ต้อนิดนึง แต่มีเอกลักษณ์ที่สวยงามของแหวกม่านคือเส้นม่านจะต้องคมชัดเจนนะครับ ใต้ฐานตารางก็ชัดเจน ก็เหมือนกันเช่นเคยนะครับเกี่ยวกับสมเด็จแหวกม่านไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามที จุดตายของสมเด็จรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่การตัดขอบอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นจุดสำคัญถือเป็นหลักสำคัญในการที่จะเช่าหาสมเด็จแหวกม่าน ฉะนั้นแล้วการที่จะเช่าหาสมเด็จแหวกม่านทุกๆรุ่น ผมอยากให้พิจารณาจากขอบโดยเป็นหลักนะครับเพราะด้านหน้าสามารถที่จะทำเลียนแบบได้ง่ายเพราะกดบล็อกออกมาได้ง่าย แล้วก็ดูมวลสารที่อยู่ตามองค์พระเป็นหลักนะครับ พระจะไม่แข็งนะครับรุ่นนี้จะออกดูฟอๆนะครับ คล้ายๆกับสมเด็จประโค เนื้อหาจะค่อนข้างจะไม่แน่นเหมือน ปี39นะครับ ปี39ถ้าเป็นผงน้ำมันเนื้อจะแน่นกว่า แต่ปี52นี่ถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะครับเพราะ มีผงมวลสารมากมายผงเก่าผสมอยู่เยอะเลยนะครับถือเป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บสะสมปัจจุบันนี้พบเจอน้อยจริงครับ ผมผ่านตั้งแต่เช่าพระมารู้สึกจะผ่านมือประมาณ2องค์นะครับ เราต้องพิจารณาดีๆนะครับในความคมชัด ดูพระพักตร์นะครับ คราวนี้จุดที่สำคัญของ สมเด็จแหวกม่านรุ่นนี้ จะมีรอยตัดเห็นไหมครับ รอยตัดด้านล่าง เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับรอยตัด รอยตัดจะเห็นชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ นี่คือจุดหนึ่งจะอยู่ ด้านซ้ายมือของเราหรือด้านขวามือขององค์พระนะครับ จะมองให้เห็นรอยตัดชัดเจน นี่คือด้านซ้ายนะครับขอบข้างด้านซ้าย คราวนี้เราจะมาดูใต้ฐาน ขององค์พระ อันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ จะเห็นรอยตัดหลายเส้นเลย เห็นไหมครับ รอยตัดจะมีให้เห็นหลายเส้น เห็นไหมครับ คือรอยตัดตัวนี้จะทำไม่ได้นะครับ ถ้าปั๊มมาใหม่จะทำไม่ได้ ถึงทำได้ก็คงไม่เหมือนหรอกครับถ้าเราพิจารณาจากนี้แล้ว ถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีเลยนะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับเห็นไหมครับ จะติดตามองค์พระเนื้อพระ จะไม่แก่ผงน้ำมันนะครับจะไม่แก่น้ำมัน เนื้อพระค่อนข้างจะฟูนิดนึงนะครับ ครับรอยตัดด้านข้างอีกด้านข้างหนึ่งด้านข้างนี้จะน้อยนะครับ ด้านทางขวามือของผม จะมีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ไม่เหมือนด้านซ้ายด้านซ้ายยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับ อันนี้ด้านบนนะครับด้านบน พระรุ่นนี้ก็ถือเป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บนะครับ ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณหลักพันต้นๆนะครับ น่าเก็บสะสมมากปี52นี่ถือเป็นอีกรุ่นที่ยอดนิยมเลยนะครับของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม แต่ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ต้องระมัดระวังนะครับพระของหลวงพ่อนี่ของเก๊ตามมาติดๆตลอดแทบทุกรุ่นเลยนะครับ ยังไงแล้วผมฝาก ก่อนเช่าหาพระเครื่องของหลวงพ่อไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามทีเราควรศึกษาด้วยตนเองก่อนนะครับถ้าเรารู้แล้ว มันจะทำให้เราปลอดภัยจาก ของเก๊นะครับผม มันจะทำให้เราปลอดภัยจากของเก๊ นี่ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอย่าลืมนะครับอย่าลืมมวลสารของหลวงพ่อจะต้องมีทั่วองค์พระ เห็นไหมครับ เนื้อจะฟูครับรุ่นนี้เนื้อจะ ไม่แก่ผงน้ำมันนะครับ พบเจอน้อยครับราคาไม่สูงจะพบเจอน้อย แต่ถ้าเป็นเหรียญนี่ก็ ทะลุ 20,000 ไปนานแล้วครับ ถ้าสวยๆนะครับขอโทษครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นยันครูนะครับผม ด้านหลังจะเป็นยันครู ครับผมปั๊มนูนนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเขียนว่า3153ข้างบน105 105แล้วก็ดูรอยขอบตัดรอยปิ้นนะครับด้านหลัง ตัวหนังสือนูนครับหลวงปู่กวยชุตินทโลครับวัดโฆสิตารามนะครับผมด้านหลังจะเขียนเอาไว้ ชัดเจน เนื้อจะไม่แข็งนะครับเนื้อค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ ยังไงแล้วก็ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับก่อนตัดสินใจเช่าหา ยังไงเนี่ยให้ดูขอบตัดเป็นหลักไว้เลยครับพระแหวกม่านทุกรุ่นนะครับให้ดูขอบตัดหรือจะลักษณะคล้ายๆปกโพครับผม พระเนื้อผงของหลวงพ่อกวยต้องยึดตรงขอบตัดเป็นหลักเลยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะมีขอบตัดจะมีรอยตัดเป็นเส้น ตรงนี้ครับ ด้านซ้ายมือนะครับด้านล่าง จำให้แม่นครับผม ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผมจะหาสาระเล็กๆน้อยๆความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้ชมกันมาให้ศึกษากันนะครับก่อนจะตัดสินใจเช่าพระ ของหลวงพ่อ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ